งขา
สบายดีพี่น้อง
ซักแล้วบอกว่ามา
ใช้นางคำไปใส่
มันไปซักยาแก้พิษ
อยู่ใช่นะมันเป็นหยัง
ซักอยู่วันนอนฟัง
เป็นหยังอะไรจะไปซัก
เอาไปกับไผ
ฮะ
เป็นหยังก็
บริพิษซักยาแก้พิษ
เป็นยาชักยาแก้พิษกรรม
แม่น
เพิ่นผิดกรรมบ่
เป็นพิษบ่เลือดนั่นแหละ
บริพิษกับไปซักแล้วมันจ่อยมันนะ
ไปซักไว้
แม่น
เออเพิ่นจอยเพิ่นจ้อง
สบายดี
อ๋อ
น้อง
อืมจะมาแต่ใส่
เอาไปยัง มันจะไปเกี่ยวเขา
รับจ้างบ่ อืมโอ้เราก็ดุเด้อพี่น้องเราดุไปทางนี้พี่น้องทางรับจ้างพี่น้องเอ้ยทางรับจ้างเกี่ยว
โอ้ แม่นอยู่
แม่ทางจ้างเรา
เขา
เออ
เราแบบ
หาเงินหาคำเนาะ
แม่น
อ่า
แต่เรื่องทางเหตุทางสารในครอบครัวสร้างระบบประไดเด้อพี่น้อง <laughs> เราดุไปทางรับจ้างเนาะพี่น้อง เอาเอาเอาตรงๆเลยเนาะแม่นบ่เขา
อืม
อืมแต่ว่าเรื่องในเฮือนในชาติเราพอเพียงเราอะเราไปรับจ้าง
พอได้กินได้ใช้เนาะ
แม่น
ไปแต่เช้าพุ
ตอบนะแม่
คือยังบ่มาอยู่
จักมันสิไปเล่นเลยถูกเลย
โอ้เอารถได้ใส่ไป
เอากับ
คือได้รถไป
ป้าเป็นนักเมาแม่ผมเนี่ย
อืม
ประมาณนี้
เออเห็นเราไปหุ่นแล้วนะเราไปเวียกเราเลย
คำมันไปอยู่ใช้เฉยเดี๋ยวนี้
มันก็สิแวลินแถวบ้านสิว่างแหล้ว
อืม
แถวเพื่อนก็มีที่นะ
เมื่อได้นี่ เอาคองมาใหายนี่
นั่นนะ
คองก็เต็มอยู่นี่โอ้
เออ
ก็สิค่ำพู้นแหล้วเนาะ
เออนี่ค่ำไปแล้ว
จั่งสิออกมา แดดอ่อนพู้นแหล้วจั่งพาลูกออกมา
เออ
ย่างออกมาเฮ้ย
อยู่แถวเพื่อนไหน
บ่ทางอัน
ฮะ
เอาออกเลยเสือกับกระเป๋าเลย
แถวเพื่อนใคร
เพื่อน แต่เพื่อนเขาปล่อยร้ายวันนี้เจ้าไปจ่อยนี่
โอ้เฮือนเขาปีเฮือนเขานางปีนะ
เก่า เพื่อนปีน
เอาคิด
เออจึงว่าแล้วคันอยู่อยู่เอามาเด้อ
เออสิอยู่เท่านั้นแหละจังไรก็เพื่อนแม่เต็มหน้าลางกัน
เออเออ
เต็มใส่
เป็นหน้าลางในลางเลยทะลุมนี่
อ๋อ
โอ้บอนเพิ่นสิไปเอาไม้นะ
นี่เลยพอวุฒิก็บอก <laughs> ห้าก็ขึ้นมากินข้าวแล้ว
จะโทรหากับบ่ติดอ่ะ
เออ
มันมาเติมเงินเมื่อกับ
จ้า เออนางไปฉีดยาพี่น้อง
แล้วก็สูตรอีร้อยหน่อยอีก
นั่น
กระปุกนมแนวคีบยังเนาะพี่น้องเนาะ
แนวตากผ้า
แนวตากผ้ากระปุกนมแล้วก็
เออ
สุดอีร้อยก็สามสุด
เออแล้วก็ผ้าห่มผ้าห่มในห้องเจ้าอันนั้นน่ะพื้นนั่นน่ะ
มีรองเท้ารองหยังแหน่ อัน
อันนี้นะมันมีทั้งผ้าห่มอยู่ด้วยในในนี่ห้องคำ
มีผ้าห่มมีหมอนสองหน่วยแล้วก็เป็นที่นอน ให้เพิ่นผู้แม่ลูกอ่อนและ
อืม
ลูกสองคนพอบ่อันอ่า
เดี๋ยวมากกับพ่อออกมานอนถาจะได้ตื่นหนึ่งแล้วก็จะเมื่อมันเผยกระเทิน
ยินบ่อยวุฒิก็ว่า
เออ
ตอนนี้ก็เจ้าเอาสเลิงมาอยู่แบบจาก โอเคสลงสเลิงมาวะ
บ่
บ่
เอาเถอะเซ่
เขาดูจักเขาเจ้าว่าอะไร
จับไข่เนาะว่าบ่อยวุฒิบอกเด้อผู้สิใหญ่บ้านนี่เด้
เออเราอันไหน
อืม
เขาเจ้าให้เมื่อเขาเจ้าเมื่อลุงเขาเจ้านอนตาย
อืม
ปากันนอนถากองอยู่บ่
เออเห็นเราแล้วเขาก็เลยว่า
เออแม่นน่ะ
บอกละเห็นเราอยู่บ่คันนั้นเห็นก็ให้เรามาแน่ว่ะ
อืมนางคำไปซักยาแก้ผิด
อืม เสียพิษแม่นละ
แก้ผิดกรรมพี่น้อง
คันสิอันเอาขึ้นไปเมียนผัดคนบ่อยู่บ่อยากขึ้นเนาะ
อืมแม่นะ
พากันถ่าอยู่คันสิปาไว้โลดเพราะยามมันเสีย
กินน้ำกินในหรือบ่น้ำก็แช่นี่ได้ หรือไปเอาน้ำมาถูกินก่อน
บ่อั่น พากันถือมาอยู่
โอ้เพิ่นมีตู้เย็นเพิ่นต้อนรับดีตัวบัดนี้ น้ำเย็นมาสู่กินอีกเป็น
เออ
เปิด
ได้ผักอยู่ว่ามีตู้เย็น
ครับครับครับ
ค่ะค่ะ
พอใจร้ายแล้ว
พอใจร้ายแล้วเพิ่นว่า
พอใจแล้วอ่ะ
เออ
พอใจลายเดี๋ยวได้กินัน้ำเย็น
ค กๆพอใจร้าย
ไปคาดหวังว่าชีวิตตู้เย็นเนาะ
โอ้ยไผสิคาดหวังว่าสิมีตู้เย็นว่าซั่น
อืม
ดีใจนำ
ดีใจแล้ว
แม่พี่น้อง
โอ้ยสิไปเอาน้ำมาให้กินเพิ่นว่า
เพิ่นเจียนหาน้ำมาต้อนรับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมีตู้เย็นแล้วเพิ่นได้แช่น้ำ
เพิ่นมีตู้เย็นได้แช่น้ำ
โอ้จอกมันก็เป็นโลตักมาจากตู้เย็น <laughs> คักๆอ่ะ ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาก็มาเมื่อยๆก็ได้กินน้ำเย็นเนาะ
แม่น
ตะกี้มาเมื่อยๆอยากกินก็ต้อง บางเทื่อก็ไปหาขอเพิ่นไปได้
จอกกระจอกใหม่อีก
อืม
เดี๋ยวต่อใหม่ก็ได้จบเก่าที่ข้าว
อืม
อือจอกเก่ามันสิคาวเพิ่นว่า
เออ ว่าเพิ่นมีจอกเด้
แม่นอยู่อันมันเด็กน้อยเด็กเล็กเนาะผัดบ่ค่อยสะอาดปานใด
แต่ เออแม่นความลาวอยู่พี่น้องเอ้ยมามันมีจอกดำอันหมู่เฮาก็บ่ได้กินดอกน้ำเป็นหยังติไอ้โน่มันยังเป็นเด็กน้อยนะมันบ่รู้จักความแม่นบ่มันก็จับเอาตาม
แม่น ทั้งขี้มูกทั้งน้ำลายเอาแต่มันสิลิ้นพี่น้องเอ้ย
ตามความเป็นจริงเนาะ เฮาก็บ่ได้ขี้เดียดดอกแต่มันก็บ่เป็นตากินปานใดหั้นนะ
อือ
แม่นแล้วมัน
มันทั้ง
แม่น
บนจะงามเนาะ
ดำทั้งมุมทั้งมิ้นข้าวมิ้นหยังสารพัด
มือผัดบายดินบายเปื้อนเนาะแม่ก็
มันคือเล็กน้อยที่งาม
เออ
บ่ค่อยล้างแล้วก็บ่ค่อยสะอาดปานใดเนาะ
อืม
เอาตรงๆเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้อง
น้ำกิน อ้าว
โดย
น้ำกินยัง
อืม
อืมขอบมกขอบใจ
ขอบใจหลายๆ
อ้าวอ้าว
หลาย
มีการหาน้ำมาสู่กินอีกผูกจอกก็ดิ
ตรงนั้นนะ
รุ่นนี้
โอ้ย
เออ
รุ่นนี้ใช่คักเลย
เออแม่นๆ
อืม มันก็เย็น
ๆมาให้เรามานั่ง
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
กราบสบายดีพี่น้อง
เพิ่นเอารถเอาเขาไปลัดเอาอันลูกสาวเพิ่น
แม่ผู้เช้านะบุ
ไปซักยาอั่นแก้กรรม
จาง
มาแล้วบ่มีรถออกมาส่ง
ลงลงลง
ไปไปเล่นบ่
สำบายดีพี่น้อง
โอ้ได้เอียงใส่ขาแท้
โอ้
ลง
สบายดี น้อง
เป็นอย่างไรเมื่อยบ่
ไปซักยาแก้พิษก่อน
พิษกรรมบ่
อันยังบ่พอหมอเพิ่นอยู่เพชรสองมันยังขึ้นสวรรค์
โอ
ยั
้
อืม
งบ่ทันได้ซัก
อยู่ในไสสะเสือใกล้มากคือบ่เห็น
อยู่ในเฮือนเอาเรือ
โอ้ยยิ้มอีร้อยนะยิ้มนะเอ๊ะยิ้มมาลูก
บ่ อืม เขาก็เขาเจ้าก็สิคือสิบ่เขาเจ้าก็บ่ฮู้เนาะเขาเจ้าก็บ่เห็น
อืม
อยากปลงลูกเพิ่นแล้วบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ย
โตโน่จะมาแต่ไส
มันจะทาน
ผู้สาวบ่น่ะ
ของผู้เฒ่า
ก็เมื่อยลอยๆแบบมือก็อยากกบอยากจัง
นานบาด
ผิดกรรม
เดี๋ยวนี้
พิษกรรมแล้วหะนะ
มืออยากกบอยากจัง
แบบแข้งขาก็แบบย่างไปก็แบบบ่มีเรี่ยวไม่แรงแบบมีแต่อยากล้ม
ลอย
เออเป็นแนวนั้น
เหมือนเป็นน้ำกินเห็ดปวกนะบ่
บ่
บ่
เคยกินแมงอะแมงคาม
เดี๋ยวเราจะไปแล้วบ้านนี่
แมงคามแล้วเขาว่าตัวพิษไหล
เด้อไปเกี่ยวข้าวกันเด้อ
ตัวพิษร้ายแรงคือแมงคาม
เออ
ใจร้ายเด้อกับใจเจ้าเด้อ
ผู้มันพิษกินเห็ดหยัง
ก็บ่รู้แหล้วเนาะมันมินมานำดอกไผ่แล้วก็เลยกิน
เออกินตัวหนึ่ง
เออกินแค่ตัวเดียว
เอ้ย
จี้กินบ่
โอ้
เออจีกิน
นานจี้กินให้
มืออัน มือนั่งล้มในข้างเหล้าหั่นเด้
จี้นะพิษที่สุด
เพิ่นอันแมงข้ามพี่น้องเอ้ยมันบินมาตอมหลอดไผ่แล้วเพิ่นเก็บไปจี่กิน
มึงก็สิตายกันแหละมึงบ่ลอกคราบดอกพ่อเอ้ย
แม่นแม่ค่ะ เนาะ
เมื่อย โอ้พี่น้องกินน้ำเย็นเลย
หันใจจนหอบๆแล้วเมื่อยอันนี้ได้แล้วหันใจหอบ
เมื่อยนะได้เฮือนใหม่ปะสิมานะบอโอ้ย
สิมาตายใส่บ่
สิมาตายใส่ซะบอ พิษกรรมบ่ได้มันเรื่องเล่นๆได้พิษกรรมนะ พิษกรรมนี่มันเสียชีวิตย้อนบ่เด้อ
ๆแม่น
แบบ แข้งขาก็บ่มีเรี่ยวมีแรงมันเป็นมาแต่มื้อเราล้มหั้นเดะเราเมื่อย
แต่พ่อนะจังสิสิอาการจะอันไผก็พิษกรรมนะอันอันอยู่กรรมแล้วก็จะบ่ให้ทาครีมแล้วครีมไปทานั่นน่ะตายงากๆเลยนะ
เมื่อย เราบ่ได้ทา
อันนี้พอพิษกรรมกินแมงคามตัวเดียวอัน
เรา
บ่เพิ่นบ่ให้
นี้
อืม
จี้ได้
บินมาในรถไฟหาจี
หากความจริงก็เฮิงแล้วมันคือสิผิดเนาะ
มันผิดเด้ลูกลูกยังน้อย
เพราะ บ่อันตอนเจ้าคลอดลูกน่ะเจ้าบ่ได้ไปฉีดยาบ่
ฉีดอยู่เข็มหนึ่งสิฉีดแค่เข็มเดียว
แหละ บ่บ่นางลูกแต่ไข่นั้นเป็นแนวนี้
มันเมื่อยเนาะ
บ่ได้ผิดดอกเบิ่งแล้ว นางลูกแต่ไข่เลยนางเมื่อย
ไปซื้ออันยากันซี่นั่นเด้อมาแส่กิน มันก็สิซอยแหน่
ก็ มันก็นอนบ่ค่อยหลับในกลางคืนจักมันเป็นหยังแบบ แบบเรานอนตื่นมาแล้วแบบ ตาค้างงอกๆลอยๆนอนบ่หลับเลย
อืม
อืมจะมีความคิดจะมีความคิด
แล้วก็เมื่อย ก็บ่ได้คิดหยังแบบว่าเราว่าเป็นขวัญเที่ยวบ่ว่าหยังบ่ได้ไปเฮ็ดของขวัญหั้นเดะ
อืมโอ้ยผื่นพูนพูนป๊าด
ว้าที่นอนใหม่
สิได้นอนที่นอนใหม่
อันนี้ก็สีมามอบให้เด้อที่นอนเด้อ
อืม
ก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแน่ เพิ่นซื้อให้เอ้ยซื้อเอาแบบอย่างดีเลยมาให้นะ
เป็นสูตร
มีทั้งผ้าห่มเป็นสูตร
โอ้ยตัวน้อยว่าจะได้อีกแล้วตัวนางดอง
มันเป็นสูตร มีหมอนสองหน่วย มีผ้าห่มพื้นหนึ่ง
สุด
นั่น
ขี้เถ้าหั้นนะอย่าขึ้นไปนะ
อันมันแบบถอดสักได้สักแต่ผามันน่ะนัวมันก็เอาลงมาตากเอา
เออ
คันลูกเหี่ยวใส่
ถอดออกซักได้
เมื่อย เมื่อก่อนเราก็เคยไปอั่น ตรวจหมอใหญ่หมอใหญ่เพิ่นว่า หลอดลมตีบแล้วถ้ามันอากาศเย็นแล้วสิมีหอบหืดขึ้น
อ๋อ
เป็นหลอดลมตีบ
อืม
หากบ่แม่นดอกคอกินเลือดหลอดลมตีบ
อืม
เออไปนั่งเล่นอยู่หันแหละบ่
อือ มีแต่อั่นอานายบอกว่า
สาดนะเป็นสาดอันนั้น
อั่น ไปค้ำนางคำ ไปกันให้ไปเอาเครื่อง
อืม
อืม
พอไปเอาบ่ได้แล้วบ่มีรถหาก็ว่า
บอกเอ้ยเอาเอ้ยบอกเราว่าเอ้ยเอาเครื่องมาให้แต่บ่เห็น
อือ
ถ้าเห็นเราให้บอกให้เรามาบะมาเฮือนแหน่ว่ะ
บ่เห็นคน อืม
อืม
สุดสุดอีร้อยน้อยก็มีเป็นอัน
นี่น่ะสุดลอยไว้ใส่คนยามหนาวน่ะ
เสื้อแขนยาวทรงขายาวใส่ยามหนาวมันจั่งปอดบ่ขึ้น
อืมเล็กน้อย
เมื่อยเลยเดะแบบหายใจบ่ทั่วท้องแบบ
อืม
เป็นหอบหืดแบบ
อืมจะซื้อยากันซี่เด้อมากิน มันก็สิช่วยแหน่
ว่าสิ ว่าสิซักยาวิตามินก็บ่ได้
อืม
ถือปึ้มสำมะโนครัวไปเนาะ
อีแม่เป็นหอบหืดนะก็หลักๆก็สิอันแช่ยากันซี่กิน
ก็แม่นอยู่เนาะ มันก็สิเมื่อยลีอยู่เบิ่งไหม
อืม
อืมหันใจหอบๆ
ยังไงอยู่แห่งก็กลัวว่านนี่ ว่านนี่ยังสำหนึ่งมื้อนี้
แบบเรานอนบ่หลับเด้เมื่อคืน
บ่น่าอะไรอิหยังกับพาละเมียนได้มาก เพราะมันเมื่อยบ่
เรานอนบ่หลับ
จะพ่อจะว่ามาแต่ว่าอีหยังยังขาวหุ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เมียน
ตื่นมาก็ไปโลด กินนางกินหยังกินข้าวกินน้ำเลย
กินน้องเคยเป็น ลาบเป็ดให้กินเมื่อวาน
อืม
อืม
กินลาบเป็ดแล้วก็ อ่าผลหักไม้แก้พิษกรรมให้กินแต่มื้อเช้านี่จนหัวเราสิระเบิดเราเจ็บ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 แล้วก็มือจ้องแล้วก็อยากโกบอยากโกบเขา
วานนี่จะกินหยังวานนี่
เมื่อวานนี้
อืม
เราบ่ได้กินหยัง
อืม
ตอนค่ำนะมีแต่พ่อเราต้มมาม่าให้กินใส่ไข่มา
อืม
อืม
ม่าสามห่อ
บ่บ่ผิดดอกนะ
บ่ผิดดอกนี่นะอย่าว่าไปกินแนวแสลงเนาะ
แม่น อยู่ร้อยน้อยได้ชุดใหม่เลยลองมึงดูร้อยน้อยใส่ได้บ่
ในถุงนะพื้ใส่ให้ลูกมึงดู
คุณสิบ่ฮ้อนติเอ้ย
ลองเบิ่งซื่อ
บ่พอฮ้อนเฮ้ยอากาศมันก็มันลมวิวๆอยู่
พอดีอยู่ซั่น
อืม
ๆมันพอดีอยู่บ่
เมื่อย
พอดีพอดีหาเบิ่ง
เมื่อยนางว่ะ
ปวดเมื่อยเศร้าหอบ
นั่นคุกนม
กล่องใส่นมแล้วก็มีอัน
ขึ้นไปเบิ่ง
กังอันน่ะหนีบผ้าอ้อมสองอัน
อืม บ่ได้สั่งดอกเอ้ยซื้อมาให้อันกลางนะ
อืม ผ้าห่มนะเอาให้พ่อ แต่ที่นอนน่ะของเจ้ากับลูก
ขึ้นไปปูเบิ่งดูอันมีหยังแหน่
อืม
ใจดี อันใดแล้ววะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
ที่ใส่เรือนางมาเนาะเรื่องที่อยู่ที่นอนพี่น้อง
ที่ซอยเหลือนางมา
น้องน้อง
ให้อยู่ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
ให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้อยู่มั่นขวัญยืนให้ร่ำรวยร่ำรวยเมื่อหน้าเด้อ
นางเมื่อยนางบ่มีแห้งสิวะพี่น้อง เมื่อยแห้ง
สาดแบบนี้บ่เจ้าอยากได้นะ
อยากได้บ่แบบนี้
สาดแบบนี้แหละเพิ่นอยากได้นะ
อืม
พอได้ให้ลูกหลิน
อันนั้นน่ะไว้ ไว้หอยแล้วก็คีบผ้าอ้อมให้ลูกคีบเสือนะมัดมัดมันจะง่าย
เสื้อส่ง
ซักแล้วก็คีบคีบคีบ
อันนี้
เอาไว้ใส่ยามหนาว
ห้องอีลอย
พอดีอยู่ดอก ได้ทุงทุงตีนน้ำได้เอ้ยซื้อมาให้นะ
บ่เพิ่งใส่ให้น้องก็ได้นั่น
มีรองเท้านำอยู่หั่น
น้องสีฮ้อน
นี่บ่
พู้นเฮาปูให้เพิ่นแล้วทางน่ะ
รองเท้านะ ถาม มีรองเท้าน้ำได้คนละสามคู่เบิ่งดู
รองเท้าโตโน่รองเท้าอีลอย
เอาไว้ใส่ช่วงหน้าหนาว
สุดสุดดีมีแต่ของอีร้อย
แม่น
ป้าถูปีนโต๊ะที่นอนปืบเด้อพวก
ป๊าด ดีใจบ่ได้เนี่ย
ดีใจค่ะเดี๋ยวนี้เมื่อยแบบหายใจบ่ติดเลย เขาเมื่อย
เปิดพัดลมใส่
โอ้
ฮะ
แล้วก็นอนพักผ่อน
เปิดพัดลมบัดปอดขึ้น
ปวดขึ้น
มันก็คือเฮือนคือซ่านแน่บัดนี้เนาะ
แม่น
อืมมันก็พออยู่พอเศร้านะเกี้ยงกวง
เด้อก็สิบอกนมลูกนานเจ้าอย่าส่งอันแบบเจ้าส่งเด้อบัดนี้เด้อ
ที่นอนก็หนาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ให้เจ้าเปลี่ยนใหม่
อันนั้นมันลายโพดมันขุนโพด
มันขุ่นโพด
เต้าน้อยๆฉันว่าใส่ซองบ่วง
ไปเห็นอยู่เต้าของเจ้าน่ะมันส่งได้สี่บ่วงได้
ใส่สี่บ่วงบ่เต็มนะ
ต้องต้องใส่น้ำให้มันเต็มอย่าใส่หน่อยนะนั่นกินนมขนแล้วบ่ได้ดีได้
มันถ่ายยากอีก
อือมันถ่ายยากลูกเจ้าสิบ่สมบูรณ์อีกบ่แม่นว่าให้กินนมขนแล้วมันสิอ้วน ใส่ให้มันลดลงกว่านี้เนาะ
เต็มขวดตัวที่เอื้อยใส่เมื่อวานนี่ใส่สีบวง
ถ้าจะใส่เครื่องขวดก็ใส่จักสองบ่วง
อืม อย่าใส่ลายสำนันแล้วลดลง
เฉพาะนมมันจังสิเบิดแหละ เพิ่นให้ลูกเพิ่นกินนมข้นนะลิ
แบบทรงบ่เป็น
แล้วก็ฮู้เมื่อวาน
ทรงบ่เป็น
อย่าจกเด้ออย่าจกเด้อมือขาดเด้อ
เออ
เออมือขาดแล้วใบผัดมันหมุน
ก็ดีใจนำนางพี่น้องเอ้ยขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและก็เอฟ
คลุกใส่นมมันนะพัดซะก่อนจะใส่ให้ลูกพัดแล้วก็งุ่มให้มันแห้ง
ซีทุกท่านเนาะที่ยื่นมือมาช่วยเหลือนางแล้วก็
พัดแล้วก็ตากแดดมันแห้งแล้วก็ใส่
ลูกๆให้ได้อยู่อุ่นกินอิ่มพี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแฮงบ่สุขุสุขคนพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี